ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกันนีนอีกแล้ว ซึ่งก็หายกันไป <laughs> นานมากๆ นี่กำลังปิดเทอมนินก็เลยใช้เวลาช่วงปิดเทอมนะคะ กับการแบบประมาณว่า นั่ง plan เรื่องวิดีโอเก็บตังค์ซื้อกล้องใหม่อะไรก็แล้วแต่นะคะพอแล้วก็นินเห็น request ของทุกคนแล้วแหละที่บอกว่าให้นินทำเอ่อตอนที่ไปนิวซีแลนด์นะคะเดี๋ยวนินขอ ขอเวลานิดนึงนะ ขอเวลารวบรวมข้อมูลก่อน เพราะว่านิวซีแลนด์เนี่ยมันเป็นทริปประมาณ แปด เดือน เยอะมาก ถ้าเกิดจะทำคลิปนิวซีแลนด์นี่บอกตรงเลยว่าต้องเป็นชั่วโมงแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นก็ นะบอกนินมาแล้วกันเนาะว่าอยากให้นินทำเกี่ยวกับการเรียนกันอะไรนะคะ เดี๋ยวนินจะทำให้สำหรับวันนี้นินจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อเทคโนโลยี นิดนึงนะ ประมาณว่าเทคโนโลยีหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะมันเป็นสิ่งที่แบบประมาณว่ามันเคยเป็นของที่แบบเหมือนเก่าแก่แล้วก็ นะคนแล้วเขาก็เอามาพัฒนาให้มันแบบประมาณว่าดีขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ นี่นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า Fujifilm Instax Mini แปด นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย หลายๆคนชอบเรียกตัวนี้ผิดว่าเป็นกล้องโพลารอยด์ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ใช่กล้องโพลารอยด์นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคำว่าโพลารอยด์เนี่ย มันเป็น โพลารอยด์เนี่ยมันเป็นชื่อบริษัท กล้องตัวนี้ให้เรียกเขาว่า Fujifilm นะคะ ซึ่ง นะก็อย่าเรียกผิดกันแล้วกันเนาะ จริงๆแล้วเขาให้เรียกว่าเป็นกล้อง Fujifilm ชนิดโพลารอยด์ เพราะจริงๆแล้ว Fujifilm นี่ไม่ได้ทำแค่โพลารอยด์นะคะ ทำอย่างอื่นด้วยทำแบบว่ากล้องดิจิตอล กล้องวิดีโอ กล้องอะไรเต็มไปหมดนะคะ เยอะแยะ ซึ่งตัวโพลารอยด์นะคะ มีหลายตัวมากเลยนะ มีหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายชนิด หลากหลายแบบ แบบที่ตอนนี้น่าจะคิดว่าฮิตที่สุดนะคะ และคนใช้เยอะที่สุดก็คือ Fujifilm Instax Mini แปด นั่นเองนะคะ ซึ่ง นะตัวนี้เป็นตัวรุ่นเกือบใหม่ล่าสุดนะคะ ล่าสุดนี้นะคะ เขาเพิ่งมีรุ่นใหม่ออกมาชื่อว่า Instax Mini แปด Plus ซึ่งก็ทำอัปเดตมาจากรุ่นนี้นะคะ ซึ่งถามว่า Quality อะไรมันต่างกันมากไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะ แตกต่างที่นินเห็นมีอยู่ข้อเดียวก็คือ เขาจะมีกระจกตรงนี้สำหรับถ่ายเซลฟี่อ่ะ ตัวนี้จะไม่มีใช่ไหม ถ้าเวลาเราจะถ่ายเซลฟี่เราก็ต้องเดาเอาอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าสำหรับตัว แปด plus เนี่ยก็ นะจะมีตัวกระจกเซลฟี่เพิ่มขึ้นมาให้ แล้วก็จะมีสีเพิ่มขึ้นมาอะไรแบบนี้ ปกติคนไทยเนี่ยเท่าที่นินเห็นนะ ส่วนมากจะ เอ่ออาจจะเคยมีรุ่นนี้ ซึ่งเป็นอันนี้เป็นรุ่น Instax เจ็ด เอส นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวแรกเลยที่นินซื้อ โพลารอยด์เลยนะคะ ตัวนี้นินซื้อเมื่อ เจ็ด ปีแล้วนะ นานมากเลย เออ นั่นแหละก็ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ หกเจ็ด ปีขึ้นนะคะ ก็เก่าแก่มากนะคะ ซึ่งก็ นะ ส่วนอันเนี้ยรุ่นเนี้ยจะเป็นรุ่นที่อัปเดตมาจากรุ่นนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คือจะเปลี่ยนแปลงเรื่องสี เปลี่ยนแปลงเรื่องคุณภาพ เปลี่ยนแปลงเรื่องหลายๆอย่างปรับโหมดปรับอะไรแล้วก็ดีไซน์ให้มันดูเก๋ไก๋ขึ้นด้วยเนาะซึ่งตัวนี้นี่ก็ยังมีโมเดลเก็บไว้อยู่นะคะ ว่ากล้องโพลารอยด์เนี่ยมันมันคืออะไร ก็อย่างที่บอกค่ะกล้องโพลารอยด์ก็คือกล้องที่ถ่ายรูปออกมาแล้วเราจะได้ฟิล์มออกมาหนึ่งอันก็คือให้นึกภาพนะก็คือเรากดถ่ายรูปตรงปุ่มนี้เสร็จปุ๊บเขาก็ค่อยจะค่อยๆปริ้นรูปออกมาจากข้างบนเหมือนคล้ายๆประมาณอย่างเงี้ยรูปก็จะออกมาจากข้างบนแบบนี้ค่ะนินว่าตัวนี้มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะนินเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้มากๆเลยคือตอนแรกนะเออเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนเขาเป็นเทรนด์อยู่ช่วงหนึ่งเกี่ยวกับกล้องโพลารอยด์นินก็เลยแบบว่าตัดสินใจไปซื้อตัวนี้มานะคะตัวตัดสินใจซื้อตัวนี้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตัวนี้ยังไม่ได้ออกมาเลยคือออกรุ่นนี้มาก่อนนะคะซึ่งจริงๆอาจจะมีรุ่นก่อนหน้านี้ด้วยแต่ว่าจริงๆรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เริ่มบูมก็คือเริ่มบูมที่เกาหลีนะคะก็คือแบบว่าถ้าใครได้ดู You Are Beautiful หนังเก่าๆประมาณว่าเป็นซีรีส์เก่าๆเมื่อปี สองพันเก้า หรือ สองพัน อะไรสักอย่างเขาเริ่มเอากล้องโพลารอยด์ตัวเนี้ยมาใช้ในหนังเริ่มถ่ายรูปเริ่มอะไรมากขึ้นคนก็เลยฮิตกันใหญ่เลยนินก็ตามกระแสไปซื้อตามเขามาบ้างอะไรแบบนี้นะคะแล้วถามว่าเวลาซื้อกล้องโพลารอยด์มาเนี่ยเขาจะมาแบบไหนลักษณะแบบไหนเขาจะมาพร้อมกล่องค่ะมาเป็นกล่องมาพร้อมอะไรต่อมีอะไรแล้วเขาก็จะมีแบตเตอรี่มาให้ด้วยนะคะซึ่งใส่แบตเตอรี่เข้าไปตรงนี้รู้สึกว่าตัวตัวเนี้ยจะใช้แบตเตอรี่น้อยกว่าตัวเก่าตัวเก่าเนี่ยใช้สี่ก้อนว่าสำหรับตัวใหม่นะคะจะต้องใช้แบตเตอรี่ไม่ได้ใช้เยอะเลยใช้แค่สองก้อนคือแบบประมาณว่าลดลงมาอีกนะคะลดลงมาอีกนะแล้วเอ่อถามว่าความพอใจของนินเป็นยังไงบ้างซึ่งนินนินบอกเลยนะว่าพอใจมากดีมากคุ้มค่าเกินราคามากๆแล้วก็นะมันเป็นอะไรที่แบบประมาณว่ากิ๊บเก๋มากอะคือเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่แบบประมาณว่านี่ว่ามันน่ารักดีอะสำหรับนินนะนินมีความรู้สึกว่ารูปที่ถ่ายด้วยกล้องโพลารอยด์เนี่ยมันจะมีค่ามีคุณค่าทางจิตใจมากกว่ากล้องที่เราถ่ายจากใน iPhone หรือถ่ายจากกล้องดิจิตอลหรือว่าอะไรแบบนั้นถามว่าทำไมเป็นงั้นเพราะว่าหนึ่งเลยนะคะกล้องโพลารอยด์เนี่ยไม่มีการเลือกรูปนะคะไม่สามารถที่จะเลือกรูปได้ก็คือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะถ่ายรูปก็คือก็คือเล็งไปที่สิ่งของสิ่งหนึ่งนะคะที่เรากำลังจะถ่ายรูปแล้วก็กดถ่ายกดถ่ายออกมาปุ๊บจะไม่มีการเลือกอะไรทั้งนั้นรูปจะออกมาเลยซึ่งนินชอบมันเพราะว่ามันเป็นเหมือนความแบบแบบเขาเรียกอะไรเหมือนลุ้นนิดนึงอะว่ารูปเราจะออกมาเป็นยังไงจะออกมาสวยหรือเปล่าจะออกมาแบบแสงสีเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยซึ่งอันนั้นนะเป็นเป็นสาเหตุหนึ่งเลยที่ทำให้นินซื้อกล้องโพลารอยด์แล้วก็ชอบมากนะคะมันเป็นอะไรที่ทำให้นินชอบตัวนี้มากเลยนะเพราะบางทีรูปบางรูปเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดเลยมันจะออกมาแบบประมาณว่าดูดีขนาดนี้แต่จริงๆแล้วมันออกมาดูดีกว่าเท่าที่เห็นนะคะพูดถึง กล้องตัวนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเขาทำงานยังไง เอ่อทำงานนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นอะไรที่ง่ายมาก เป็น step ที่ง่ายง่ายมากๆ ก็คือตอนซื้อมาตอนแรกเนี่ย จะต้องเปิดฝาหลัง ซึ่งนินจะไม่โชว์วันนี้นะคะ เพราะว่านินมีฟิล์มในนี้อยู่แล้ว เปิดข้างหลังออกมาเสร็จปุ๊บเขาจะมีช่องให้ แล้วทีนี้สิ่งที่เราจะต้องซื้อกับ เอ่อ กับกล้องนะคะ คือเขาไม่ได้แถมมากับกล้องหรืออะไรนะ เราจะต้องซื้อแยกเอาต่างหากนะคะ ก็คือฟิล์มนั่นเองนะคะ ซึ่งสามารถที่จะเลือกซื้อได้หลากหลายแบบเลยก็คือฟิล์มเนี่ย มีทั้งแบบธรรมดาเป็นแบบขาวๆแบบนี้ หรือว่าจะเป็นฟิล์มแบบว่าฟิล์มเป็นลายเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นสีๆแบบนี้ก็มี หรือจะเป็นฟิล์มลายการ์ตูนลายอะไรก็ตามมีหมดนะคะ ซึ่งนินเนี่ยเลือกซื้อฟิล์มของนินในแบบประมาณว่าแพ็คแพ็คห้าสิบอันจาก Amazon นะค่ะ คือมันก็จะมีให้เลือกหลากหลายแบบมากก็แล้วแต่เรานะ ว่าเราจะเลือกแบบว่าเป็นฟิล์มแบบไหนอยากเลือกเป็นลายอะไรอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์ให้ดูว่ากล้องอันเนี้ยเขาทำงานกันยังไงนะคะ ก็มาขั้นตอนแรกก่อนเลยเราจะต้องเปิดเลนส์ออกมานะ ซึ่งวิธีการเปิดเลนส์เนี่ยเขาจะมีปุ่มกดตรงนี้นะ กดเปิดปุ๊บ จะมีเสียงนิดนึงประมาณว่าเขากำลังเริ่มทำงานอยู่นะคะ แล้วก็เราจะสังเกตได้จากว่าจุดสีแดงๆตรงข้างหลังกล้องนะคะ จะกระพริบกระพริบอย่างนี้ แปลว่ากล้องยังไม่ยังไม่พร้อมที่จะใช้งานนะคะ เราจะต้องรอจนกว่าไอ้จุดแดงๆตรงเนี้ยกับหยุดกระพริบ อ่านี่ นี่คือหยุดกระพริบละ แล้วจะมีเขาเรียกอะไรจุดสีส้มๆ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าตรงนี้นะคะ อันเนี้ยคือมันจะเป็นหมวดที่ให้เราเลือกว่าเราจะปรับหมวดเป็นหมวดอะไร ซึ่งเขาจะมีตัวรับแสงนะ อันเนี้ยนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวไหนอยู่ตรงบริเวณไหนอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าจะมีตัวรับแสงอยู่นะคะ ซึ่งก็จะบอกว่าเราควรจะอยู่ในโหมดอะไรนะ ก็คือต้องแล้วแต่สถานการณ์ด้วยนะคะว่า ว่ากล้องเนี่ยมันจะบอกว่าเราควรจะอยู่ในโหมดไหนนะ โหมดเนี่ยเขาจะมีหลากหลายโหมดมาก ซึ่งก็จะมีหนึ่งเลยเป็นโหมดอยู่ในบ้าน เป็นโหมด เอ่อ โหมด cloudy โหมด sunny ก็คือโหมดที่มีแดดออกแดดนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นโหมดที่แดดจ้ามากๆนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งโหมดเลยก็คือ High Key ซึ่งเป็นโหมดนี้นะคะ ซึ่ง High Key เนี่ยจะเป็นอันเดียวที่เขาจะไม่มี Light Temperature บอก เพราะว่านะ High Key เนี่ยเป็นโหมดที่ใช้ถ่ายเวลาเราต้องการแสงมากขึ้น ต้องการให้รูปสว่างกว่าเดิมนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนินจะลองถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวนินจะได้โชว์ให้ดูว่าทำเขาทำงานยังไงเนาะ เดี๋ยวนินจะปรับก่อนนะ นินจะปรับเป็นโหมดนี่นะคะ เป็นโหมด Sunny เนาะ อ่ะค่ะ พอถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยรูปก็จะแบบประมาณว่าออกมาจากข้างบนอะไรแบบนี้เนาะ โอเคนะคะ นี่พอเราถ่ายรูปเสร็จแล้ว รูปเขาก็จะออกมาจากข้างบน แล้ววิธีการปิดกล้องก็คือให้ดันเลนส์นะคะ กลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วทีนี้ มันจะมีช่องตรงนี้เขาจะบอกเราว่าเราเหลือฟิล์มอยู่กี่อัน ตอนนี้นี่เหลือฟิล์มอยู่ห้าอัน ถามว่ากล้องโพลารอยด์เนี่ยควรจะใช้ถ่ายอะไรถ่ายตอนไหน แล้วก็ควรจะใช้ในสถานการณ์แบบไหน สถานการณ์แบบไหนไม่ควรถ่ายอะไรแบบนี้เนาะสำหรับมีนนะโพลารอยด์เนี่ย อย่างหนึ่งเลยที่เราไม่ควรจะใช้กล้องโพลารอยด์นะ ก็คือการถ่ายอะไรที่มันแบบฟุ่มเฟือยคือไม่รู้จะถ่ายไปทำไมอ่ะ คือเราไม่ควรจะถ่ายแบบนั้น เพราะว่าหนึ่งเลยคือฟิล์มมันแพงมากนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็เห็นว่าฟิล์มแพง ซึ่งหนึ่งแพ็คเนี่ยตกสามร้อยนะคะ หนึ่งแพ็คเนี่ยตกสามร้อยบาท ซึ่งถึงจะซื้อห้าสิบอันก็เถอะนินว่านินก็ไม่ไม่ควรไม่ควรที่จะถ่ายแบบฟุ่มเฟือยเหมือนกันนะ เออ ซึ่งสำหรับนินนะนินจะเก็บโพลารอยด์เอาไว้ถ่ายอะไรที่อะไรก็ตามที่แบบมันว่าเป็น memory ซึ่งเป็นอะไรที่อยู่ในหมวดสำคัญสำคัญกับชีวิตนี่จริงๆนะ ถ่ายออกมาแล้วก็เก็บไว้นะคะ เพราะว่าถ้าจะถ่ายเล่นๆน่ะเราถ่ายกับโทรศัพท์ก็ได้ไง ถ่ายกับโทรศัพท์ถ่ายกับกล้องธรรมดาก็ได้ แล้วมันสามารถที่จะลบออกได้ แต่สำหรับรูปโพลารอยด์แบบนี้มันไม่สามารถที่จะลบได้นะคะ นินก็เลยแบบประมาณว่า โอเค งั้นเขาเรียกอะไร เก็บไว้สำหรับเขาเรียกอะไรนะ ถ่ายแบบประมาณว่าช่วงไปเที่ยวอะไรก็ตามที่เราอยากจะเก็บ memory เอาไว้อะไรที่ก็ตามที่มันเป็นสำคัญสำคัญสำหรับเรานะคะอีกสถานการณ์หนึ่งนะคะที่ไม่ควรถ่ายรูป ไม่ควรใช้กล้องโพลารอยด์ถ่ายรูปนะ ก็คือหนึ่งวันที่แดดจ้าจ้าแบบจ้ามากๆจ้าจริงๆ จ้าจนแสบตาจ้าจนแทบจะมองอะไรไม่เห็น อันนั้นอ่ะไม่ไม่แนะนำให้ถ่ายเลย ถึงแม้ว่าเราจะเซตหมวดเป็นหมวด sunny ก็เถอะ รูปอ่ะจะออกมาในลักษณะประมาณว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แสงมากเกินไปอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้จะโชว์ตัวอย่างให้ดูนะ ของรูปที่เขาเรียกว่าอะไรอะแบบมันถ่ายในวันที่เขาเรียกอะไรอะแดดมันจ้าเกินไปอะไรแบบเนี้ย อันนี้จะชัดขึ้นมาหน่อย อันนี้นินใช้ถ่ายกับแบบ ไม่รู้สิ เป็นป้ายโรงแรมอะซึ่งวันนั้นนะแดดจ้ามาก รูปมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสถานการณ์ที่เราควรจะระวังนะคะ ไม่ควรถ่ายเลยนะ อย่าไปอย่าไปลองสุ่มเลย เพราะว่ายังไงยังไงมันก็ออกมาไม่สวยออกมายังไงก็ไม่ดีอยู่ดี ก็คือตอนกลางคืนนั่นเองนะคะ เราไม่ควรจะถ่ายรูปกล้องโพลารอยด์ในตอนกลางคืนเพราะว่าอะไร ถึงเราจะปรับเขาเป็นโหมด high key ก็เถอะต้องการแสงมากขึ้น แต่ว่ามันเป็นโหมด high key มันไม่ใช่แฟลชที่แบบมันว่าทำให้ทุกอย่างขาวอะไรแบบเนี้ยนะ อันนี้คือหนึ่งใน example ที่นินเคยลองถ่ายซึ่งเป็นรูปแบบดำๆแบบนี้ จริงๆแล้วนินถ่ายตึกในลาสเวกัสตอนกลางคืน ซึ่งสาบานได้เลยว่านินมองไม่เห็นอะไรสักอย่างนึงเลยนะคะ ไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยแบบเนี้ยนะ นะ อีกสถานการณ์หนึ่งที่เราไม่ควรใช้กล้องโพลารอยด์ถ่ายรูปก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะตรงบริเวณที่เป็นกระจกที่มันสามารถที่จะสะท้อนได้นะ ก็คือแสงในสะท้อนกลับมาหากล้องเราได้ ซึ่งเนื่องจากเลย ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือ กล้องโพลารอยด์เนี่ย มันมีแฟลช แล้วแฟลชเนี่ยเปิดทำงานตลอด อย่างที่นินถ่ายไปตะกี้นี้ทุกคนก็น่าจะเห็นว่าเปิดแฟลชไว้ อย่างอันเนี้ยนินพยายามจะถ่ายวิวจากตอนที่นินไปขึ้นอะไรสักอย่างนึงที่มันเป็นแบบว่า เหมือนคล้ายๆชิงช้าสวรรค์ แต่ไม่ใช่ มันเป็นแบบใช้มอเตอร์ แล้วบังเอิญเขาเป็นกระจก แล้วพอถ่ายไปเสร็จปุ๊บรูปออกมาเป็นแบบนี้ เพราะว่าหนึ่งแสงมันสะท้อนกลับมานะคะ ก็อีกประเภทหนึ่งก็คือ เวลาเราถ่ายรูปโพลารอยด์เสร็จเนี่ย เราไม่ควรจะเอามือไปขยี้เขาแบบประมาณว่าเอามือไปแบบไปถูถูไถๆรูปแบบเนี้ย ถึงแม้ว่าเขาเรียกอะไร ในคู่มือเขาจะบอกว่ามันไม่เป็นไรทำได้ไม่เป็นไร นินก็ยังแนะนำว่าไม่ควรทำแบบนั้นอยู่ดี เพราะว่าเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ กับรูปของนินนะคะ ที่แบบมันว่านินเอามือไปไถๆไปถูๆอะไรเขาเนี่ยนะ พอไปถูๆเสร็จปุ๊บเขาเรียกอะไรคือ process มันก็จะเขาเรียกอะไร มันก็จะมันก็จะเลอะเทอะนะคะ เหมือนกับว่านะ แสดงผลไม่ได้หมึกออกมาเป็นงี้อะไรแบบนี้เนาะ อีกหนึ่งข้อที่แนะนำนะคะ เวลาเราถ่ายรูปโพลารอยด์ของเราเสร็จแล้วเนี่ย ไม่แนะนำให้ไปแตะต้องมัน นี่แนะนำให้วางไว้บนโต๊ะบนอะไรก็ได้ที่ไม่โดนแดดมากจนเกินไปอะไรแบบนี้นะคะอ่ะแล้วหลายๆคนอาจจะถามอีกว่า อ้าวพี่ แล้วกล้องมันแบบมัน feature มันน้อยมากเลยอะสามารถที่จะซื้ออะไรมาเสริมให้เขาแบบประมาณว่าถ่ายอะไรเพิ่มได้ไหม ได้ค่ะ เลนส์นั่นเองนะคะ ซึ่งเลนส์เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะคะ มีทั้งเลนส์แบบว่า รู้สึกว่าเลนส์ที่นินเห็นว่าจะขายตามท้องตลาดมากที่สุดนะ จะเป็นเลนส์อันนี้ ก็คือ เป็นเลนส์ที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ มีกระจกแบบเนี้ย ซึ่งถามว่าไอ้แบบเนี้ยไว้ใช้ทำอะไร เวลาเราจะถ่ายเซลฟี่ ก็คือถ่ายรูปหน้าตัวเองก็คือให้ ให้เรามองตรงกระจกอันเนี้ย มันจะทำให้เราเห็นรูป เห็น เห็นหน้าตัวเองว่า เออ เราฟิตหรือเปล่า ออกมาแล้วจะเห็นหน้าเราหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยนะ แบบเนี้ยก็ซื้อเพิ่มได้ ราคาไม่กี่ร้อยอะไรแบบนี้นะ ซึ่งอันนี้นินซื้อที่ร้านชื่อว่าทิลลี่ค่ะ ทิลลี่ เป็นร้านขายเหมือนแบบขายของวัยรุ่นอะไรประมาณนี้ ขายเสื้อผ้า ขายกระเป๋า ขายอะไรก็ แล้วแต่อันนี้นินซื้อมาอยู่ที่สิบเหรียญนะคะ ซึ่งก็จริงๆซื้อใน Amazon ถูกกว่านะ แต่นินขี้เกียจรอมันส่งอะไรแบบนี้นะ แล้วฟิล์มอีกประเภทหนึ่งที่สามารถที่จะซื้อเพิ่มได้ก็คือเป็นฟิล์ม ฟิล์มสีแบบนี้ค่ะ ซึ่งถามว่าไอ้ฟิล์มสีพวกนี้ทำอะไร ง่ายๆเลย สมมติว่า อ่ะ เราจะถ่ายรูปใช่ป่ะ แล้วอยากให้รูปตรงนั้นเนี่ยมันออกมาเป็นสี สีเขียว สีอะไรก็ว่าไป ไม่อยากให้เป็นสีที่ออกมาเป็นแบบธรรมชาติ เราก็ติดตรงนี้ลงไปกับกล้อง ติดเสร็จปุ๊บ ถ่ายรูปออกมา รูปที่ออกมาก็จะเป็นสีเขียวตามตามเลนส์ที่เราใส่ไปนะคะ นะ ซึ่งอันนี้นินซื้อมาเป็นแพ็คสี่อันจากทิลลี่เหมือนเดิมนะคะ ซื้อพร้อมกับอันนี้เลย ซึ่ง ก็นั่นแหละนะ มีสีเขียว เดี๋ยวนี้จะลองให้ดูนะ เนี่ยก็จะเห็นทุกอย่างเป็นสีเขียวแบบนี้ แล้วก็มีสีฟ้านะคะ ฟ้าแล้ว แล้วก็สีแดง อันนี้ออกแนวน่ากลัวนิดนึงสีแดงเนี่ย แล้วก็สีส้มนะคะ ซึ่งก็นะ อันนี้จะเป็นรุ่นเหมือนคล้ายๆประมาณว่าเป็นสีเบสิกที่นินเคยเห็นนะ เออ ที่เขาใช้แต่ว่าล่าสุดนินไปที่ร้านหนึ่งชื่อว่า Urban Outfitters นะคะ เขามีแบบเขาเรียกอะไร มีฟิล์มสีเพิ่มด้วยนะ แบบประมาณว่ามีสีแบบ สีชมพูอ่อน สีม่วงอ่อนอะไรเต็มไปหมดนะคะ แต่นินก็ นินนินไม่ได้เลือกซื้ออันนั้นมานะคะ นินเลือกซื้ออันนี้มาเป็นอันนี้ Instax Mini Filter Lens นะคะ ซึ่งเห็นไหมอันนี้มันจะเป็นฟิล์มที่เป็นสองสีแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสีแบบ อ่ะ อันนี้คืออันปกติที่เราเห็นใช่ปะ ก็คือจะเป็นสีเดียวทั้งเลนส์ อันนี้จะเป็นในลักษณะแบบว่าครึ่งครึ่งอ่ะ <laughs> นินว่ามันดูแบบดูดูน่าใช้ดีก็เลยแบบว่าลองเอามาใช้ดูซิอะไรแบบเนี้ย มีมาให้สามอันกับราคาทั้งหมดสิบหกเหรียญ อยู่ที่คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าร้อย อาจจะแพงนิดนึง แต่นินแบบก็อีกแล้วอะขี้เกียจไปซื้อออนไลน์อะไรแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นชมพู ชมพูส้มนะคะ ซึ่งก็เห็นป้าจะออกมาเป็นสีแบบฟิลเตอร์สองสีแบบนี้ มีอะไรอีก มีม่วงส้ม อ่า ออกมาประมาณนี้เนาะ แล้วก็สุดท้ายเป็น อันนี้เขาจะเป็นฟ้าส้มอ่ะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า มองยากเนาะ อันเนี้ยสีเนี้ย เออ นั่นแหละ นินก็แบบคิดว่ามันน่าสนใจดี นินก็เลยลองซื้อมานะ ซึ่งบอกตรงนินยังไม่เคยลองใช้กล้องนินกับพวกฟิล์มสีพวกนี้เลยนะ ยังไม่เคยใช้สักครั้งหนึ่งเลย ลองดีไหม ไม่เคยถ่ายเหมือนกัน เดี๋ยวนินจะถ่ายแล้วก็เอาให้ดูดีกว่าว่ารูปออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ น่าสนใจเหมือนกัน เดี๋ยวรอดูว่ารูปจะออกมาเป็นยังไงนะคะ นินไม่เคยถ่ายเหมือนกัน เป็นครั้งแรกที่ลองเลยนะ โอเค ตอนนี้รูปก็ค่อยๆออกมาละ เห็นป้าเป็นแบบออกแนวชมพูชมพูแบบเนี้ย อืม นั่นแหละ ก็จริงๆแล้ว accessory ของอันนี้นะ มีหลายแบบ มีทั้งเลนส์ทั้งอะไรต่อมีอะไรนะคะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่เขานิยมใช้กันค่อนข้างมากเลยนะ ก็คือกระเป๋ากล้อง ซึ่งกระเป๋ากล้องส่วนมากที่เราเห็นสำหรับกล้องโพลารอยด์รุ่นนี้นะคะ จะเป็นแบบประมาณว่า ครอบตัวกล้องแล้วก็เป็นสายสะพายซึ่งนินนะไม่ชอบแบบนั้นมันไม่ตอบโจทย์ไอ้อันนั้นอะมันใส่อะไรไม่ได้เลยนอกจากกล้องของคุณอย่างเดียว นินว่ามันแปลกๆว่าที่จะมาหิ้วแบบทั้งกระเป๋าสะพายใบหนึ่งแล้วก็กระเป๋ากล้องอีกใบหนึ่งซึ่ง มันไม่ตอบโจทย์สำหรับนินนะนะ นินก็เลยไปเลือกซื้ออันนี้มานะคะ ซึ่ง อันเนี้ยแบบหลายๆคนจะถามว่าพี่คะ มันก็ดูเป็นกระเป๋าธรรมดาธรรมดาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกล้องโพลารอยด์อันนี้เป็นกระเป๋าที่มีชื่อว่า เอ่อลาโลลาโลวาล่า สักอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งอันนี้เขาดีไซน์ออกมาเพื่อที่จะเก็บกล้องโพลารอยด์โดยเฉพาะนะ พอเราเปิดขึ้นมาแบบนี้ ข้างในจะเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่ง จะมีตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับแบ่งช่องก็คือ ประมาณว่าในนี้แบ่งเป็นสองช่องได้ ซึ่ง ถามว่ากล้องโพลารอยด์ตัวนี้ใส่ในนี้ได้ไหม นี่จะใส่ให้ดูนะ ใส่ช่องนี้นะ ช่องใหญ่ ฟิตพอดีเลยนะคะ นี่เห็นปะใส่ฟิตพอดีเลย แล้วก็ ช่องตรงนี้เขาเอาไว้ให้ใส่พวกฟิล์ม ประมาณว่าอาจจะออกไปแล้วก็พกฟิล์มพกอะไรไปด้วยสามารถที่จะใส่ฟิล์มเพิ่มได้นะคะ ซึ่ง อันเนี้ยฟิตฟิล์มได้เท่าที่ลองมานะ สามสิบแพ็ค ประมาณว่าแพ็คเขาเรียกอะไร แพ็คแพ็คสองแพ็คคูณสองหนึ่งอัน แพ็คธรรมดาหนึ่งอัน ใส่ได้แล้วก็ ถ้าจะเอาออกก็ได้ไม่เป็นไร แล้วเราก็สามารถที่จะใส่พวกฟิล์มพวกอะไรแบบเนี้ย นะ ไปเที่ยวแบบเอาฟิล์มไปด้วยใส่แบบใส่ลงไปอะไรแบบเนี้ยได้เลย แล้ว ช่องข้างหน้าตรงนี้ เอาไว้สำหรับใส่โทรศัพท์ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ เป็น iPhone หก เอส iPhone หก Plus ใส่ได้หมด Samsung อะไรใส่ได้หมดนะคะ ซึ่ง อันเนี้ยคือหนึ่งมันตอบโจทย์นินมาก แล้วก็สองก็คือราคามันไม่แพงด้วยนะคะ มีอีกสีหนึ่งเป็นสีน้ำตาล ถ้าใครไม่ชอบสีฟ้าขาวอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนินจะโชว์รูปให้ดูนะคะสำหรับ เอ่อรูปที่นินเคยถ่ายนะสำหรับกล้องโพลารอยด์อันนี้นะคะ แล้วก็ อ่าคุณจะสามารถที่จะเขาเรียกอะไร display รูปพวกนี้ได้ยังไงนะ ซึ่ง นินจะมีเอ่อกรอบรูปสีชมพูอันนึงนะคะ ซึ่งนินจะเอาไว้แขวนรูปที่นินชอบอะไรแบบนี้นะ รูปอันไหนที่รู้สึกว่าชอบสวยแขวนไว้เลย เขาเรียกอะไร คือมันจะมีแบบว่า มันจะมีตัวหนีบแล้วนินก็จะใช้แบบ ใช้เอ่อเอาเอารูปโพลารอยด์ไปหนีบไว้นะคะ มีอีกแบบหนึ่งที่นินใช้ display ก็คืออันนี้เลย ก็คือเป็นกรอบรูปแบบนี้นั่นเอง พอพลิกคว่ำลงแบบนี้เขาจะมีตัวกากเพชรแล้วมันก็จะแบบฟรุ้งฟริ้งแบบนี้แบบลอยไปลอยมา น่ารักดีนะคะ อันนี้อยู่ที่ หกเหรียญที่ Urban Outfitters นะ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกันแต่อันนี้จะเป็นแบบสีชมพู เป็นหัวใจสีชมพูน่ารักมาก นี่นินจะโชว์รูปก่อนนะคะ ว่านินอะ มีรูป มีรูปอันไหนมั่งที่ที่เขาเรียกอะไรนินภูมิใจ แบบประมาณว่าถ่ายมาแล้วแบบสวยมากภูมิใจอะไรแบบนี้เนาะนินเก็บไว้ในกล่องลาดูเล่แบบนี้นะคะ ทั้งหมด นินมีรูปโพลารอยด์เยอะมากๆนะคะ นะ เนี่ยเยอะมากๆเลย โอเค เดี๋ยวนินขอคัดคัดก่อนนะคะ อ่ะ มีรูป มีรูปอันนี้นะคะ มีสามรูปนี้ ซึ่งอันนี้นินถ่ายกับครูนินนะคะ ที่เป็นครูที่นินรักมากคนหนึ่งนะคะ ก็คือถ่ายรูปก็คือเป็นปีสุดท้ายของเขาแล้ว อันนี้ก็คือถ่ายกับครูเหมือนกัน แล้วก็ตรงเขาเรียกอะไร ตรงช่องขาวๆทางด้านนี้นะคะ ซึ่งปกติมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะ ไอไอช่องขาวๆตรงนี้สามารถที่จะเขียนข้อความได้นะคะ ซึ่งนี่อันนี้ก็คือครูนินนะเขาเซ็นให้ อันนี้นินถ่ายกับเพื่อนนินนะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นรูปที่นินถ่ายกับเอ่อครอบครัวนินนะคะ ทุกคนเลย ตอนนั้นนินมาเที่ยวอเมริกาครั้งแรกๆเลยมั้ง แล้วก็ทีนี้เอ่ออันนี้นินถ่ายให้ให้คนอื่นถ่ายให้นะคะ แล้วก็ออกมาดีมากเลย เพราะว่าแบบทุกคนฟิตฟิตอยู่ในเฟรมหมดเลย แล้วก็อ๋อนินบอกก่อนเลยนินใช้ นินถ่ายด้วยกล้องตัวนี้นะคะสำหรับสำหรับรูปนี้เนาะอืม มีรูปอันนี้ก็คือนินถ่ายกับเพื่อนนินอีกเหมือนกันตอนที่นินไปเที่ยวเอ่อ ตอนนี้ไปเที่ยวดรีมเวิลด์นะคะ แล้วอันนี้คล้ายๆกันเลย เหมือนเหมือนกันเลย แต่ว่า ถ่ายเขาเรียกอะไรถ่ายแบบว่าคนละคนละปีกันเลยนะคะ อ่ะสองอันนี้ก็เป็นรูปโปรดของนินอีกเหมือนกัน แล้วก็มีรูปอันนี้เหมือนกัน ซึ่งอันนี้นินชอบมากเป็นแบบประมาณว่า แสงเสริงอะไรนินว่ามันออกมาค่อนข้างที่จะโอเคหมดเลยนะคะ อย่างรูปนี้เป็นรูปที่นินถ่ายตอนนี้ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ก็คือ ถ่ายตอนแบบว่าตอนที่นินขึ้นเขาเรียกอะไรไอ้แมททีอะนะ ซึ่งอันนี้มันสวยมากเลยเพราะแบบสามารถที่จะเห็นแก้วเห็นแบบโคมไฟเห็นอะไรได้นะ แล้วก็แบบสวยมาก นินชอบอันนี้มากเลย แล้วก็ อันนี้ตอนนี้ไปเที่ยวคาเฟ่แมวค่ะ ซึ่งชอบอันนี้เพราะว่าหนึ่งเลยกรอบน่ารัก แล้วก็อ่ะเป็นกรอบลายการ์ตูน แล้วก็เห็นแมวไหมแมวนอนหลับเยอะแยะไปหมด นี่เหมือนกันเป็นคาเฟ่แมวเหมือนเดิมนะ นอนแอ้งแมงนะ แล้วก็ อันนี้ อันนี้นินถ่ายป้ายไฟที่โรงแรมตอนลาสเวกัสนะคะที่นินไป นินชอบอันนี้เพราะว่าตอนแรกอะนินคิดว่ามันจะออกมาไม่ได้เรื่อง แต่ว่าจริงๆแล้วคือมันออกมาแบบสวยมากเลย คือแบบเขาเรียกอะไรอะ ป้ายไฟคือนินชอบที่มันแบบมันสีสันมันสวยดีอะไรแบบนี้ แล้วก็อันนี้ โอ้ย อันนี้จริงๆเกือบจะไม่รอดแล้วค่ะ จริงๆอันนี้เกือบจะไม่ได้เรื่องแล้ว แต่ว่าออกมาสวยมาก คือเกือบจะ คือรูปมันเกือบจะ เกือบจะไม่ได้เรื่องอะนะคะ เพราะว่าเห็นป้าข้างบนเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล แต่ว่าจริงๆแล้ว จริงๆแล้วมันก็ออกมาดูโอเคนะนินมันเลยมันเลยทำให้นินชอบอะเพราะว่าแบบมันเขาเรียกอะไรคือพื้นหลังมันดูแบบดู น้ำตาลน้ำตาลอะไรแบบนี้สวยดี โอ้อันนี้นินเพิ่งถ่ายล่าสุดเลยนินชอบรูปนี้มากๆคือ ถึงจะเพิ่งถ่ายก็เถอะแต่นินก็ชอบมากนะ สาเหตุที่ชอบเพราะว่าอืมอันนี้นินถ่ายตอนที่นินไปเอ่อซานดิเอโกเมื่อวานเลยนะคะ เนี่ยสาเหตุที่ชอบเพราะสามารถที่จะเห็นแม่น้ำลำธารแล้วก็เห็นแบบเขาเรียกอะไรตึกราบ้านช่องอะไรทีนี้ ถ้ามองเข้าไปใกล้เนี่ยเห็นตัวอะไรไหมเห็นตัวนี้ไหมนอนอยู่ มันคือตัวนาคมันขึ้นมานอนอาบแดดอยู่ที่ไอสะพานอันนี้นะคะ ซึ่งนินก็รีบไปถ่ายซึ่งก็ มองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าจริงๆแล้วตัวนาคมันอยู่ไกลพอสมควรแล้วแต่ นินชอบรูปนี้เพราะว่า ดูดิสีน้ำ แบบเห็นเมืองเห็นอะไรสวยมากกันเป็นร้านอาหารที่นินนินไปกินนะคะอันนั้นน่ารักมากเลยคือข้างบนที่เห็นเนี่ยจะเป็นรถรางเนาะแล้วก็เขาจะแต่งสไตล์แบบประมาณว่า ร้านอาหารเก่าๆอะไรแบบนี้ซึ่ง นินชอบมากๆเลยนะแล้วก็ อันนี้อันนี้เป็น อันนี้เป็นหลานสาวนินน่ารักไหม กำลังกินขนมสายไหมอยู่น่ารักมากเลยนินชอบมากรูปนี้ แล้วก็รูปนี้นินตอนแรกนินกะว่าจะไม่เอามาโชว์แล้วแต่จริงๆแล้วไปๆมาๆเออสวยดีเหมือนกันนะรูปเนี้ย เป็นรูปนี้ค่ะซึ่งก็ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเป็นรูปชายหาดชายทะเลนะซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ เขาเรียกว่าอะไรอะค่อนข้างที่จะแดดแรงพอสมควรมันก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นแต่ว่าที่สาเหตุที่ชอบเนี่ยเพราะยังสามารถที่จะเห็นแบบว่า คนนั่งคนนั่งเล่นบนชายหาดแล้วก็ยังสามารถที่จะเห็นแบบผ้าเช็ดตัว เห็นทรายเห็นอะไรแล้วก็ตรงดูตรงนี้จะเป็นแบบว่า เป็นขอบ เขาเรียกว่าเป็นทะเลอะนิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้ซึ่งแบบเฮ้ยทำให้นินชอบมาก นะคะก็ โอ้ หมดแล้วล่ะค่ะวิดีโอนี้วันนี้เป็นอะไรที่พูดเยอะมากเลยนะเดี๋ยวจะมีคลิปซานดิเอโกอย่าลืมไปดูด้วยนะก็เดี๋ยวแน่นอนมีวิดีโอใหม่มาแน่นอนนะคะสำหรับ คนที่รออยู่นะเป็นวิดีโอเอ่อไปเที่ยวซานดิเอโกนะคะซึ่งก็ นินก็ได้ไปถ่ายคลิป บางส่วนไม่ได้ถ่ายทั้งหมดนะ ประมาณว่าไปทริปซานดิเอโกสามวันนินก็ถ่ายคลิปมาด้วยนะคะว่านินไปทำอะไรที่ซานดิเอโก นะมันก็จะมีแบบไปเที่ยวผสมกับนินพูดบ้างอะไรบ้างเพราะว่านินไม่ได้ถ่ายทุกช็อตนะวันนี้นินก็ไปแล้วค่ะ นะอย่าลืมไปกดไลค์ให้นินด้วยอย่าลืม subscribe ให้นินด้วยนะคะแล้วก็ คลิปนิวซีแลนด์อย่างที่นินบอกอย่าลืมบอกมาเลยว่าอยากให้พี่นินพูดเรื่อง การศึกษาพูดเรื่อง roommate พูดเรื่องอยู่หอพูดเรื่องเพื่อน นะเจาะมาสักอันหนึ่งนินจะได้ไม่ต้องพูดแบบเขาเรียกอะไรนินจะได้ไม่พูดเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากเกินไปนะคะ เพราะว่านินกลัวว่าคลิปมันจะยาวเหมือนวิดีโอนี้นะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วอย่าลืม subscribe พี่นินด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย